และปิดท้ายข่าวกันในวันนี้นะคะเป็นการอบรมเข้าค่ายนะคะจริยธรรมบำบัดผู้เสพยาเสพติดถวายพ่อหลวงโดยคุมประพฤติจังหวัดมหาสารคามค่ะเพื่อเป็นการนำความรู้ด้านธรรมะนะคะเข้ามากล่อมเกลาจิตใจเรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนการดำเนินชีวิตโทษและภัยจากยาเสพติดค่ะ
ที่วัดป่าบึงวังยาวตำบลเกิ้งอำเภอเมืองมหาสารคามในระหว่างวันที่ 24-26 เมษายน 2556 สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดจำนวน 80 คนเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูในรูปแบบของค่ายจริยธรรมนำทางชีวิตเลิกสิ่งเสพติดถวายพ่อหลวงซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 เพื่อต้องการให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ไปในทางที่ถูกต้องที่ควรพร้อมร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายยิ่งยศ ธนจำรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวบรรยายพิเศษในโอกาสเป็นประธานเปิดค่ายจริยธรรมบำบัดผู้เสพผู้ติดยาเสพติดพ่อหลวงครั้งนี้ว่าการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพผู้ติดยาเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้พวกเขาได้ลดละเลิกในสิ่งที่ไม่ดีป้องกันการหวนกลับไปเสพซ้ำโดยขอให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการทุกคนตั้งใจนำความรู้ที่ได้รับจากค่ายนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการดำเนินชีวิตสร้างความผาสุกให้เกิดแก่ตนเองสังคมและประเทศชาติทางด้านนางเยาวดีพันหินกองผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าสำหรับกิจกรรมค่ายจริยธรรมนำทางชีวิตเลิกสิ่งเสพติดถวายพ่อหลวงนอกจากผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูจะได้รับความรู้ด้านธรรมะเพื่อกล่อมเกลาจิตใจแล้วยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนการดำเนินชีวิตโทษและภัยจากยาเสพติดพร้อมร่วมจุดเทียนอุดมการณ์ทำความดีถวายพ่อหลวงอีกด้วย
สำหรับโครงการค่ายจริยธรรมนำพาชีวิตเลิกสิ่งเสพติดถวายองค์พ่อหลวงเนี่ยนะคะเป็น กิจกรรมที่สำนักงานคุมประพฤติเนี่ยใช้เป็นกิจกรรมหลักนะคะในการบำบัดผู้เสพยาเสพติดนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าผู้เสพเนี่ยมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องบำบัดในเรื่องของจิตใจให้มีความเข้มแข็งเป็นหลักนะคะ กิจกรรมนี้เราจะจัดทุกปีนะคะปีละหลายๆ ครั้งตามจำนวนของ ผู้เสพที่อยู่ในความดูแลของเราสำหรับปีนี้ก็มี ผู้เสพที่อยู่ในความดูแลเนี่ยน่าจะประมาณ1,000 กว่าคนนะคะ นอกจากการจัดกิจกรรมในระหว่างการบำบัดแล้วเนี่ยหลังจากที่พ้นจากการบำบัดครบ 6 เดือนแล้วถ้าผลการฟื้นฟูเป็นที่พอใจเนี่ยสำนักงานก็ยังมีการติดตามดูแลช่วยเหลือสงเคราะห์เขาอีกเป็นเวลา1 ปีทุกคนนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีการเฝ้าระวังนะคะตรวจปัสสาวะนะคะส่งให้อาสาสมัครคุมประพฤติช่วยดูแลนะคะมีการมารายงานตัวแล้วก็จัดฝึกอาชีพให้นะคะซึ่งในเดือนหน้าเดือนพฤษภาเนี่ยเราจะมีการฝึกอาชีพทำอิฐบล็อกให้กับผู้รับการฟื้นฟูนะคะตลอดทั้งเดือนนะคะก็เป็นกิจกรรมที่เราใช้เป็นกิจกรรมหลักให้กับ ผู้รับการฟื้นฟูในระบบบังคับบำบัดค่ะแต่ละวันเนี่ยส่วนใหญ่ จะเป็น หลัก หลักธรรมที่ทางท่าน เจ้าอาวาสเนี่ยได้เป็นผู้กำหนดนะคะเป็นการเจริญสตินะคะฝึกปฏิบัตินะคะให้เขาได้มีสตินะคะให้เขาได้มีความรู้ในเรื่องแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่เราอาจจะ นำมาแทรกด้วยนะคะ อย่างเช่นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการฝึกอาชีพ หรือความรู้ด้านอื่นๆที่เราเห็นว่ามีความจำเป็นแต่หลักๆแล้วเนี่ยเราจะใช้วิชา ทางด้านหลักธรรมที่ทางวัดเป็นผู้จัดให้ทั้งหมดเป็นหลักปฏิบัติเจริญสติค่ะ